ใหญ่ ใหญ่ครับ <laughs> อุ้ยใหญ่ ดูไหม อุ้ย อุ้ยเอาเรื่อง ใหญ่ อย่าย่อน ก็โอเคครับนะก็กราบสวัสดีครับพี่น้องนักตกปลาทุกท่านก็วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม Mark RAPTOR ฮิตครับก็วันนี้ก็จะออกไปหาปลาช่อนเหมือนเดิมครับ <laughs> ก็จะไปเรื่อยๆครับ วันนี้เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็น แองคิโลจากค่ายแรปเตอร์ครับวันนี้จะเล่นสีส้มครับ โอเคเดี๋ยวไปดูผลงานกันดีกว่าวันนี้จะได้สักกี่ตัว มาดูกันตรงนี้กันครับนะ มีตัวหรือเปล่า เช็คเบรกให้เรียบร้อยครับ ตกตีมันเข้าไป <laughs> เยอะ ติดต้นไม้ เทไทย แต่น้ำมันกระเพื่อมใหญ่เลยครับ ไม่รู้ปลาอะไร กัด อุ้ยลอยมาแล้ว แล้วครับนะ อุ้ยตัวแรกตัวแรกตัวแรก ตัวแรก เหี้ยตรงหลุม ไปไหนแล้ว เดี๋ยวก่อนครับนะ มันกระเด็นขึ้นมาเลย มาถอนหญ้าแล้ว โอ้ยไม่เป็นไรครับปล่อยมัน โอ้ยเอาไว้เอาไว้ไหม งัดลอยอ่ะตัวไม่ค่อยโตนะครับ จังหวะรถมาพอดีด้วย ก็เลยต้องส่งยาวหน่อย นะ อุ้ยอุ้ยกัดไม่โดน อุ้ยฟองฟอดเลยอ่ะ กัดโดนนะแต่ปล่อยก่อน ฟองฟอดเลยครับ มุดเหมือนมุดอะมุดเลยอะ ติด กัดอีกไหม ผมว่าแล้วผมเห็นมันขยับแต่มันยังไม่กัดเมื่อกี้ ไปที่อื่นกันครับ กัดดีเฉย เสียดายตัวเมื่อกี้ มาแล้วครับปลาตัวแรก โอ้โหกัดยังโหด ดีครับ โอ้โห โอ้ตัวย่อย โอ้กัดยังปลาชะโดเลยครับ ปลาตัวแรก <laughs> เก็บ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  เก็บใส่ถุง <laughs> เอาถังมาแล้วเก็บใส่ถุง ใหญ่ ใหญ่ครับ โอ้ หายครับนะโอ้โห มันตับเลย กลางมัน เหวี่ยงปุ๊บ กินปั๊บเลย หมายเดียวเลยครับ6-7 ขีด น่าจะ6 ขีดนี่ครับ เบ้งเบ้ง ไปหาต่อ ปลาไม่งงก็ห่วงนะครับโอ้ยนี่ตีไม้เดียวได้เลยได้ตัวใหญ่ด้วย แต่ห่วงก็ห่วงไม่ได้ครับมันเป็นคลองพวกนี้ครับ <laughs> ให้ยืนมองใหญ่เลย <laughs> ผมแล้วงงเลยผมก็ไม่กล้าพูดเสียงดังเลยนะ จะยืนตีซะหน่อยโอ้โหตกได้ตัวเดียวเอง โอเคเดี๋ยวมาตีแถวนี้ครับ อุ้ย กัดว่าว ไม่กัดดีไหม เฮ้ยกัด โอ้ยว่าวเยอะ ตัวไม่ใหญ่อ่ะ อุ้ยใหญ่ ดูไหม โอ้โห ไม่ได้ว่าว ใส่ได้ มาแล้วก็ตัวที่สาม <laughs> กัดว่าวสองที มันว่าตัวเล็ก มันกัดจุ๊บจุ๊บ นี่ เอาแล้วตัวที่สามครับ ดูจริงๆจะเจอปลาเลยเนี่ยครับทั้งคลองอ่ะ มันออกเลย กัดว่าวสองทีกัดไม่โดน ทีสามเรียบร้อยครับ ของมันเด็ดนะครับ เฮ้ยมีตัวครับมีตัว กัดไหม เมื่อกี้มันพุ่งออกมาเลยนะ ไม่รู้ว่าใหญ่เปล่า แต่ไม่น่าจะใหญ่ครับเพราะข้างตาลิ่งมันไม่ลึก กัดแล้วครับ โอ้โห ท่านผู้ชม เละ เก็บก่อนครับ ดูดิ <laughs> เหมือนจับกบเลย โอ้ ลากเร็วเข้าไว้ครับมันจะได้ไม่ระแวง แต่มันจะได้กัดไม่โดนครับ <laughs> พอมันกัดไม่โดน มันก็จะไม่กัดอีกทีเลยครับ <laughs> ตัวเล็กครับ ไอ้บัวนะมีมากเลยครับ ตัวใหญ่ๆนะ อุ้ยเอาเรื่อง ตัวใหญ่ ใหญ่ยอน มาอีกแล้วครับผม ครึ่งโล เฮ้ย ถือว่าตัวเล็กอ้วนตับเลยครับ ทรงยังเงือก ไปทรงยังเงือก ไงครับ พอแล้วมั้งเนี่ย ก็โอเคครับนะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องพอแค่นี้แล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับขี้เกียจจะงัดแล้ว <laughs> ก็วันนี้ก็ได้มาทั้งหมด5ตัวครับเบ้งๆทั้งนั้นเลย ไอ้ มีแต่ไซส์ครับปลาคลองส่วนมากก็จะเป็นพวกไซส์ๆพวกนี้นะครับ ครึ่งโลครึ่งโลครึ่งอะไรประมาณนี้ครับ บอกเลยว่าวันนี้ดวงดีมากครับ กัดติดกัดติดเลยครับหลุดไปตัวแรกยังหาไม่เจอเลยครับอยู่ในรู <laughs> ก็เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นแองคิโลครับจากค่ายแรปเตอร์ ตัวเบ็ดขนาด1 โอครับ น้ำหนัก7กรัม นี่ใบหลิวอยู่ด้านห่างครับ โอเคครับ ก็พอแล้วครับ ก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใกล้ 1,000 sub แล้วครับ คลิปก็ไม่ค่อยได้ลง <laughs> โอเคครับ นั่นแหละครับว่างๆเดี๋ยวมาถ่ายคลิป ให้ชมกัน ขอฝากผลงานไปด้วยครับแองคิโลครับ